ไม่เอานะจะเม้งขึ้นมาอะไรนะ อยากให้พี่บอสอยู่กับหนู
ว่าเราอยู่ด้วยกันเถอะ
เอาไงไปเลยเสียเสียสละก็ได้ว่ามันไม่มันไม่
หนูหนูหนูพี่ขอยืมบอสมาหนึ่งนะ
เอาไปตั้งไม่เอามา
ให้ทุกคนร้องเพลงนี้กันไหม
ไป
รถไฟว่าไปเที่ยวในฟาร์มเอียเอียอยู่
ต้องแม่ลูกเหมือนเชียงในฟาร์มเอียเอีย
รู้ว่าเธอนั้นต้องเจอคนมากมายอย่าทิ้งให้ฉันต้องทรมานเพราะทำให้ฉันมั่นใจว่าเธอไม่มี
ได้ยินมาไว้ไว้ไว้ปืนจะถอดเสื้อผ้าหนูอะบอส
มันจะใช้วิชาบูชายันด้วย
ท่านเหมือนเอาแล้วจับ